ครับสวัสดีครับพบกับช่องนะโม Official นะครับวันนี้ก็จะนะครับ มา พาทัวร์พาชมหลังครัวนะครับที่ จะถ่ายทำแล้วก็จะทำคลิปเป็นบางส่วนนะครับซึ่ง คนอื่นนะเอ้า ทำไมถึง นะครับ ถ่าย พื้นที่กว้างจัง บางบางทีใช้ ใช้เลนส์เสริม บางทีใช้กล้องเลนส์ถ่าย นะครับ ก็จะ ซูมได้ประมาณไกลมาก แต่จริงๆแล้วสถานที่แต่ละที่นั้น นะครับ ไม่ไกลไม่กว้างแล้วก็ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เป็นป่าแต่ว่าบ่ทันถางป่าแต่ว่าอาจรอบนี้อาจจะกว้าง เพราะว่า รอบนี้นั้นทุ่มทุนนะครับ หาเปียกไม้ นะครับขอว่าเป็นภาษาอีสานเนาะหาเปียกไม้นะครับ มาเฮ็ด มาทำมาสร้างเดี๋ยวผมสิพา เบิ่งครับรอบๆบ้านของ คนหลังวัด นะครับอันนี้ก็ อาจจะเป็นเสียงพ่อใหญ่บ้านเปิดให้ลูกบ้านไปร่วมกิจกรรมนะครับเนาะ ไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับ แต่อยู่หน้าบ้านนะครับด้านหลังจะเป็นด้านหน้าบ้านผมจะมีกำแพงวัดนะครับนี่ครับ นี่ครับว่าอีกเฟสหนึ่งเป็นอย่างคือว่า คนหลังวัดครับแต่ว่าย่านแต่ว่าหลานนะครับที่มักว่า อ่าบ้านคนตรงวัด มันก็ตรงจริงๆนะครับ นะตรงจริงๆแต่ถ้าเฟซ นะครับ โดนบล็อกอีกก็จะใช้ชื่อว่าบ้านคนตรงวัดนี่แหละบัด <laughs> เพราะเพราะว่า นะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็น บูธงาน ที่นะครับผมถ่ายทำเป็นคลิปตอนกลางคืน นะครับตอนกลางคืนตอนกลางวันนะครับด้านข้างวันที่อ่าด้านข้างตรงนี้จะเป็นร้านไม่งามเกินไป ผมที่มักถ่ายนะครับนี่ครับ ตั้งแต่ช็อตนี้ครับ ช็อตนี้จะเป็นช็อตเก่าๆ คุณยายพยายามสิเฮ็ดใหม่ นะครับคุณยายพยายามสิเฮ็ดจะเฮ็ดใหม่แต่ว่าบ่ให้เราเฮ็ด ตู้เราพยายามสิเอาไปทิ่มผมก็ไปขนมาไว้คือเก่าเพราะว่า นะครับเวลาถ่ายคลิปแล้วมันจะดูดีแต่คุณยายบอกว่าเอาอันใหม่ไปเลยลูก ทีนี้คุณแม่ก็ทำครัวให้ใหม่เตรียม อ่าทำครัวใหม่แล้วก็เตรียมให้ผมไปถ่ายภาพ ครอบครัวผมจะเป็นคนมัก support เรื่องของการงานที่บ่งาม ยอดวิวออกมาบ่หลายนะครับว่าจบจังหวะกับเฮียนหลังเก่ามาสร้างใหม่ ครับ อันนี้นะครับเพิ่นนะครับ เพิ่นเอาไม้เพิ่นเอาปีกซื้อปีกไม้เพิ่นนี่พี่น้องครับซื้อปีกไม้เพิ่นแล้วก็มาเฮ็ดคุณยายที่มักเอาฟืนกองไว้หน้าบ้านลักษณะที่ละครับ สิบ่ใส่ฟืนใส่สิบ่ไปให้เราไปป่าครับพยายามสิให้ ใส่แล้วของพื้นบ้านอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ทั่วไปนี่แหละครับผม ผมถ่ายผมก็ยังสิบ่ทันได้เก็บของนะครับนี่ครับ บางพื้นที่ถ่ายไปแล้วยังไม่เก็บของนะครับ เพราะว่าเฮ็ดงานผู้เดียวแล้วก็เล่นผู้เดียวนำ นี่ครับ ต่อไปพื้นที่จะกว้างกว่าเดิมนะครับ ต่อไปพื้นที่นี้จะกว้างกว่าเดิมแล้วก็จะ เห็นความสำคัญเยอะกว่าเดิม นะครับ เพลงติดลิขสิทธิ์บ่เนาะพี่น้อง
นี่ครับ จะเห็นเป็นกองขยะเนาะนี่ครับ ลักษณะทั้งที่แล้วครับ จะ มีนะครับ บางทีก็ดูกว้างบางทีก็ไม่ดูกว้างอันนี้นะครับเฮ็ดเพื่อว่าว่าจะเจ็บไม่เปื้อแป้น แต่ว่าขึ้นไปขึ้นมาบ่สิบ่เจ็บ ตรงนี้ว่าจะเฮ็ดไม่เจ็บแป้นครับนี่ เฮ็ดไปเฮ็ดมาบ่เป็นตาเจ็บดอกแต่ว่าเวลาเราเสียหญ้าเมื่อยเอาไว้ให้นั่งซะว่าซั่น ก็คือของเพิ่นอยู่ครับ แต่ว่าแต่สูงโพด ครับ สูงโพดนะครับ แต่อยู่ประมาณนี้แหละครับโอ้คือจังเปิดโปงเฮือนเจ้าของเถอะบุ นี่ครับจะอยู่ประมาณนี้แหละครับ
นี่ครับก็จะจะ บ้านของผมจะอยู่ประมาณนี้ครับ ครับประมาณนี้ นะครับให้ความสำคัญ
กับการถ่ายคลิป
เป็นหยังคือบ่ใช้ กล้องถ่าย บางเที่ยนะครับ โน้ตบุ๊กบ่เฮ็ดงานได้พี่น้องมันเออ error ประมาณนี้ คือคิดว่าที่แรกก็สิใช้กล้องครับบางทีโน้ตบุ๊กการตัดต่อนะครับ error นะครับ เฮ็ดจนจำได้ว่า ต้องลงจั่งใดเฮ็ดจั่งใดพี่น้องนี่แหละครับ มาอยู่กับคุณยายได้จากเดือนแล้วที่มาอยู่กับคุณยายได้ประมาณสี่เดือนประมาณสามเดือนสองเดือนครับ คุณยายตัดสินใจแล้วตัดสินใจอีกเด้ ครับ เพื่อว่าจะให้เรานะครับมีหมู่ บ่ให้เราไปคิดหยังหลายครับบางเที่ยเราไปเว้าพื้นผู้ผู้อื่นแหมแล้วมัน มันได้ยินเราเราก็ได้ยินเพิ่นจั่งซี้นะ มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับขอบคุณครับบ๊ายบายโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ